คุณครับ
แพ้ไม่รู้ตัวเลยจริงๆนะคะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะว่าเมื่อกี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้ว ฮะโอ้ตกใจ เราก็ตกใจคิดว่าของเราอารมณ์เสีย
ยืมตังค์300อะไร
เดี๋ยวก่อน
โอเค 13เจอกัน
ไหนๆทุกคนก็มารวมตัวแล้วนะคะวันนี้เนี่ย น้องออฟมีของขวัญนะคะมาแจกนะคะ
ครับ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ โห
อุ้ย
แล้วให้ผมจะไม่ชอบได้ยังไงล่ะครับ
เดี๋ยว ใครมีเหรียญ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ใครมีเหรียญ50 ตังค์กินก็รับนะคะตอนนี้ ใส่ถุงก็ได้ค่ะใส่ถุงก๊อบแก๊บก็ได้ค่ะ
กลายเป็นผู้ชายชอบดอกไม้ไปแล้ว
ใส่ เอามา เรามาให้รางวัลกันสักหน่อยนะ
ฮะ อ๋อ ขอบคุณครับ
ไหนๆก็ให้น้องออฟมากันเยอะนะน้องออฟให้กลับมากดีกว่า
กี่ใบครับ
5 ใบ
นี่ของรางวัลนี้เป็นรูปสวยๆ
รูปสวยๆรูปเก๋ๆมันเป็น เลข4ตัวสุดท้ายของบัตรนะคะ โอ้ยเอา ตัวอย่างนะตัวอย่าง
คือ
นี่บัตรคอนเสิร์ตเดี๋ยวนี้เขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ4ตัวสุดท้ายนะคะ
ก็อยากให้ดูครับ
ชูขึ้นมาบัตรนาวเลยนะคะชูขึ้นมาบัตรนาว เลขแรกคือ
พูดเลยปะ1ไม่ใช่414 414
414มีไหมคะ เราไม่รีบค่ะแต่แสดงตัวเร็วหน่อย มีไหมเอ่ยขึ้นมาเลย ตกใจเลยเนี่ย อ้าวใบที่2มา
125
รุนแรงดีเหลือเกิน ไหนไหน125มีใครไหมคะ ฮะมีเปล่า คือ เดี๋ยวไปรับกันเลย
แจ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวก็ไปรับของที่นู่นเบอร์71ครับ
ของรางวัลเรายิ่งใหญ่มากค่ะดนตรีก็เลยใหญ่นิดนึง
403ครับ161ครับ
เดาว่าได้สินะ ได้สินะ อ้าวไหนๆนะคะไหนๆน้องออฟเขาก็ร้องมาให้ฟังทั้งคอนแล้วนะ ร้องเพลงให้ออฟฟังกันบ้างไหมอ่ะ คิดว่าแถวหน้าๆตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่ประมาณ40ขึ้นไปจะร้องเพลงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวน้องออฟรอฟังดีกว่า
เพลงอะไร
รอฟังดีกว่าขอจบไปด้วย VTR ตัวนี้เลยค่ะ